สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มาค่ะ เรามาทำการต้มเห็ด ไอล้างสามน้ำนะคะ เห็ด แล้วก็สะเด็ดน้ำทิ้ง มันก็ไม่สะเด็ดดีหรอก เพราะว่าน้ำมันซึมเข้าไปในเห็ดนะคะ เห็ดชนิดนี้มันจะดูดน้ำดีมากเลยนะคะ เห็ดดำเห็ดเหลืองเนี่ย แล้วก็ไอโรยเกลือนะคะ โรยเกลือไปประมาณครึ่งช้อนชาแหละนะคะ ทีนี้ไอก็จะต้มนะคะ ถือว่าต้มแล้วกัน ถึงเราจะไม่ได้ใส่น้ำ แต่ด้วยความที่น้ำมันอยู่ในเห็ดเนาะ ไอก็จะต้มจนกระทั่งน้ำมันแห้งไปเองนะคะ มันก็จะได้รสชาติของเห็ดเนี่ยอยู่ในนี้นะคะ บางคนอาจจะใช้วิธีการแบบลวกนะคะ ก็คือต้มน้ำให้เดือดๆ แล้วก็เอาเห็ดน่ะลงไปลวก แล้วก็เทน้ำทิ้ง แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นคือเห็ดเขาจะมีความแบบ คือสูญเสียรสชาติของความหวานธรรมชาติของเห็ดนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีที่แบบโบราณโบราณนะคะ ที่คน คนแก่ทางสวีเดนเขาบอกมานะคะ ก็คือ <laughs> คนแก่คนนั้นก็คือแม่ย่าของไอนี่แหละนะคะเขาสอนไอมาตั้งแต่สมัยไอย้ายมาอยู่สวีเดนเนาะ ว่าวิธีการทำความสะอาดเห็ดในแบบฉบับของคนสวีเดนเนี่ยเขาทำยังไง สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ล้างแบบที่ไอล้างนะ อย่างของไอเนี่ยเอาล้างก็คือเทน้ำใส่ชาม เอาน้ำใส่ชามใส่อ่างอะไรก็ว่าไปแล้วก็เอาเห็ดลงไปล้างใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นคนโบราณจริงๆ คนสวีเดนจริงๆเนี่ยเขาจะล้างเห็ดเนี่ยผ่านตัวกระชอนนะคะ ที่มีรูมีตาอะไรก็ว่าไป บ้านเราเรียกกระชอนใช่ไหมคะ แต่ว่าของไอก็จะใช้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกๆเลยที่คุณย่าสอนนะคะ ก็จะใช้ตัวกระจาดที่มีรูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล้างเห็ดแล้วก็จะเขย่าเขย่าเขย่านะคะ เพื่อให้ฝุ่นหรือดินที่ติดมาเนี่ยมันออกไปนะคะ แต่ว่าตอนหลังๆไอก็ คือกลัวมันจะไม่สะอาดพอ เพราะว่าบางทีเวลาเราทำความสะอาดเห็ดไปอ่ะเราจะเห็นว่าในขาของเห็ดอะค่ะทุกคนพอเราผ่าครึ่งออกมา เห็ดบางดอกอะมันจะมีไข่อะไรก็ไม่รู้สีขาวๆเป็นเม็ดเล็ก ๆ เต็มเลยอยู่ข้างในอะค่ะ แล้วก็บางทีก็จะมีลูกของทากค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กมากๆนะคะ ซ่อนอยู่ตัวเล็กแต่ว่าคือเป็นตัวเล็กขนาดที่เราสามารถมองเห็นได้ประมาณแบบ เท่าปลายนิ้วก้อยอะค่ะทุกคนปลายเล็บอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเห็ดแบบนั้นน่ะคือหมายถึงว่าตัวดอกเห็ดเนี่ยนะคะ ความที่มันจะเป็นเหมือนช่องนะคะ ผ่านจากตรงดอกลงไปถึงตรงขาเห็ดใช่ไหมคะมันจะเป็นช่องเป็นรูตรงนี้ตรงกลาง ถ้าเห็ดดอกไหนที่รูเขาเปิดนะคะ ดอกเขามีรู ตัวนั้นเราจะต้องผ่าอย่างตัวเนี้ยคือเขายังไม่เปิดค่ะทุกคน เพราะนั้นก็จะไม่มีอะไรลงไปได้นะคะ นี่ขนาดล้างสามน้ำนะยังเจออะไรไม่รู้เนี่ย เออไม่ใช่ไม่ใช่ดินค่ะ เป็นสีของเห็ด นะคะ เนี่ยแล้วน้ำนะออกมาเต็มเลยเดี๋ยวไอจะให้ดูนะ เนี่ยทุกคนไม่ถึง 5 นาทีพอกระทะเริ่มร้อนนะคะ น้ำก็จะเริ่มซึมออกมา อย่างเงี้ยค่ะ แต่เราจะต้มนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะแห้ง เห็ดสวยๆทุกคน เห็ดรอบนี้สวยจริงๆ ขาเหลืองๆ ใกล้จะได้แล้วค่ะ เริ่มแห้งลงไปทุกทีแล้ว ทุกคนอาจจะเสียงอื้ออึงนิดนึงเนาะไอเปิดตัวพัดลมเพราะว่าตอนแรกๆไอลืมนะคะ น้ำหยดเต็มเลยตรงนี้นะคะ ไอลืมเปิดตัวดูดนะคะ พี่ขุนกำลังจะทำสมูทตี้นะคะกำลังจะปั่นสมูทตี้วิตามินซี bomb. Vad finns det din smoothie idag?
Jordbär, banan, apelsin, koriander.
Det var det.
Spirulina,
อ๋อ
Dulse är alger från havet.
อ๋อ
Och så,
สาหร่าย
vad heter det nu?
ใส่เยอะมาก
Gånggräsljungspulver. Gånggräsljungspulver.
บลูเบอร์รี่ กล้วยมะนาวนะคะ มะนาวแล้วก็มีอะไรอีกวะ แล้วก็มีสาหร่ายสไปรูลิน่า แล้วก็มีสาหร่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้ แล้วก็ใส่coriander ก็คือผักชีหอมด้วยนะคะ เป็นสูตรที่เขาอ่านจากหนังสือเขาก็จะมีหนังสือของเขาอะค่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับการอาหารเพื่อสุขภาพดีท็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นั่นแหละ นางก็ทำของนางนะคะ ย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นอะกำลังคั้นมะนาวอยู่นะคะทุกคน โอเค ปล่อยพี่ขุนทำเพื่อสุขภาพไป แล้วก็จะมาอัปเดตนิดนึงนะคะว่าไออะเจ็บหลังทุกคน เจ็บหลังที่กล้ามเนื้อหลังข้างซ้าย เพราะว่าไปยกของในที่ทำงานนะคะ ก็ตามลักษณะของงานที่ไอทำนะคะ ก็คือ ช่วงระยะหลังๆมาหลายเดือนเนี่ยไอจะได้ยืนในส่วนของ customer service นะคะ ก็คือเป็นแบบรับคืนสินค้า เป็นช่วยเหลือลูกค้าตามสิ่งที่เขาขอร้องหรืออาจจะมีการแบบเขาเรียกว่าเคลมนะคะ การรับประกันสินค้า รับประกันความพึงพอใจอะไรต่างๆค่ะไอก็ทำอยู่ในส่วนนั้นนะคะ ทีนี้การกรณีของการคืนของอ่ะมันของที่อิเกียขายมันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มีของใช้ในครัวเรือนหลากหลายมากมายนะคะ ทีนี้กรณีที่เราเอาของที่เป็นของกรณีที่เขาคืนของอ่ะถ้ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์มันก็จะมาในรูปแบบของที่เขาประกอบเสร็จแล้วก็มีนะคะ เพราะว่าตามที่เรา recommend แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาประกอบตู้ตั่งเตียงอะไรก็ว่าไปเขาต้องถ้าเขาไม่พอใจใช่ไหมคะ หรือมีอะไรเกิดมีอะไรที่แบบเขาเจอสิ่งที่มันผิดปกติหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ recommend ให้เขาอ่ะขนย้ายเฟอร์นิเจอร์นั้นมาในแบบนั้นเลย ในแบบที่เขาประกอบนั่นแหละนะคะ ห้ามแบบแยกแยะชิ้นส่วนออก แต่บางกรณีที่ดีหน่อยก็คือว่ามันมาในรูปแบบของแพ็กเกจเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่ไอเจอในกรณีของไอนะคะ ที่ไอบาดเจ็บที่หลังก็คือมันเป็นกล่องแล้วกล่องมันหนาทุกคน ความหนาของกล่องน่าจะอยู่ราวๆประมาณนี้ได้อะทุกคน ความกว้างประมาณนี้นะคะ กล่องแล้วก็ยาวยาวน่าจะประมาณเกือบเมตรนะคะ เป็นตู้นะคะสองตู้นะคะ แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่า return เพราะว่าซื้อผิดไซส์นะคะ ซื้อผิดไซส์ก็เลยอ่ะโอเค ทีนี้ไอรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่อยู่แล้ว ก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรหลีกเลี่ยงการยกของหนัก แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องพยายามที่จะยกให้มันถูกวิธีการนะคะถูกลักษณะนะคะที่เขาเรียกว่า ergonomic นะคะเราต้องคิด เราเคยบาดเจ็บที่กระเบนเหน็บมาแล้ว เมื่อสมัยก่อนที่ทำงานในตึกเก่านะคะ ตอนนั้นเดินไม่ได้เพราะอยู่เจ็บกระเบนเหน็บนะคะ แล้วคราวนี้มาวันก่อนเอาอีกแล้ว มองหาคนช่วยไม่มี คือกล่องอ่ะเขาวางในแนวนอนแบบนี้ทุกคน แต่เวลาที่ไอรับของเสร็จแล้วสแกนของเรียบร้อยทำธุรกรรมทางการเงินเสร็จเรียบร้อยไออ่ะก็จะต้องเข็นรถอ่ะไปแล้วก็ไปแยกแยะให้มันอยู่ตาม ตาม shelf ของมันใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่เราจะตั้งกล่องขึ้นเนี่ยผู้ไอจะตั้งแนวตั้งอย่างนี้ จะไม่เอาวางแนวราบ จะตั้งขึ้นเพราะว่าให้รถคันหนึ่งเนี่ยมันสามารถบรรจุกล่องเข้าไปได้อีกเยอะๆนะคะแพ็กเกจเข้าไปได้อีกเยอะๆเราก็เลยพยายามจะยกจากที่มันนอนอย่างนี้ จะยกขึ้นแบบนี้ แล้วเราประเมินผิดว่ามันอาจจะไม่หนักเท่าไหร่แต่จริงๆมันหนักหนักสำหรับเราหนักมาก เราลืมนั่งคุกเข่าลงไปทุกคน แต่ใช้วิธีการก่งโก้เกร็งหน้าท้องแต่มันช่วยไม่ได้ เพราะว่ากล่องมันหนักเกินกว่าแรงของเรานะคะ มันก็เลยเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาแบบแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บขึ้นมาเลย แล้วก็ยืนทำงานต่อไปจนถึง2 ทุ่ม ตอน2 ทุ่มนะคะ ปิดไฟตรงเคาน์เตอร์ customer service แล้วก็ยังรู้สึกเจ็บ ก็บอกเพื่อนว่าเจ็บหลัง บอกเธอทำอะไร ฉันยกกล่องเมื่อเช้า เข้างานตั้งแต่9โมงกว่า9โมง45นะคะ ไปประชุมแล้วก็เปิดเคาน์เตอร์ customer service 10โมงนั่นแหละค่ะ ก็ช่วงประมาณ 11โมงเที่ยงแหละ ช่วงที่สลับเบรกกันช่วงเที่ยงอ่ะทุกคน ไอ้ก็ เออ นั่นแหละทุกคนเจ็บ ทีนี้วันพฤหัสเจ็บก็ไปทำงาน เป็นผีบ้า ไปทำงานปกติ แต่ก็บอกทุกคนว่าเจ็บหลังนะ วันนี้ขอไม่อยู่ในจุดที่ต้องยกของ ให้ไปทำแคชเชียร์ก็ได้นะคะ ไอก็เลยได้แคชเชียร์ได้เป็นอยู่ information นะคะ วันนั้นแล้วก็ไปห้องเด็กเล่นนะคะ ไปห้องเด็กเล่นก็เหมือนว่าจะสบายๆ แต่ก็ไม่ได้สบายเพราะว่าต้องพาเด็กเขาเล่นต้อง entertain เด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ใครจะทำไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ไอเป็นคนที่ชอบเล่นกับเด็ก รู้ว่าตัวเองเจ็บแต่ก็ไปเล่นนะคะ กลับมาถึงบ้านวันพฤหัสก็เจ็บ เจ็บแล้วแบบบอกพี่ขุนว่ามันจะเจ็บตอนที่เรานอนแล้วลุกขึ้นมา หรือถ้าเรานั่งนานๆ แต่ถ้านั่งอย่างตอนนี้ไอ้นั่งเก้าอี้ที่มันเป็นหัวโล้นนะคะไอ้ก็จะนั่งตัวตรงๆ แต่ถ้านั่งตรงที่มันเป็นโซฟาแล้วมันยวบลงไปนะตรงนั้นนะยิ่งเจ็บใหญ่เลย คือจะนั่งไม่ได้ก็จะต้องนั่งเก้าอี้ที่มันค่อนข้างแข็งนิดนึงแล้วก็นั่งหลังตรงนะคะ เวลาลุกเวลาเดินเวลานั่งก็จะต้องเกร็งหน้าท้องตลอดนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลาป่วยเลยนะทุกคนคือแบบโคตรอึดอะจริงๆมันไม่ควรจะทำแบบนี้หรอกมันควรจะหยุดอยู่บ้าน แต่กำลังมองว่าถึงหยุดอยู่บ้านนะไอก็จะไม่หายไปหาหมอเขาก็ไม่รับไออีกเพราะเขาบอกว่าไอยังไม่ตายนะคะไอจำได้ตอนที่ไอปวดกระเบนเหน็บอะไอแทบจะเดินไม่ได้เลย แฟนไอขับรถไปที่แผนกขับรถไปโรงพยาบาลตรงอุบัติเหตุฉุกเฉิน พยาบาลไล่กลับ พยาบาลบอกว่ามีคนที่เจ็บมากกว่าเธอที่ปางตายมากกว่าเธอที่จะเข้าอุบัติเหตุฉุกเฉินน่ะแต่เธอน่ะยังไม่ถึงขั้นไอก็น้ำตาร่วงเลยวันนั้นก็กลับมาก็เลยรักษาตัวเองตั้งแต่เจ็บกระเบนเหน็บมาก็เลยเรียนรู้ว่าถ้าเกิดกรณีบาดเจ็บแบบเนี้ยถ้ายังมานั่งคุยได้แบบแบบแบบยังเดินไปทำงานได้ ก็ถือว่าไม่อุบัติเหตุฉุกเฉิน แต่ไอก็ต้องดูแลตัวเองเองอะทุกคนแล้วไอก็เป็นคนไม่อยากกินยาเนาะเออไอก็ไม่อยากกินยา แล้วยาแก้อักเสบอะมันเขาไม่จ่ายให้อยู่แล้ว ก็ซื้อถ้าจะซื้อก็ซื้อแต่ยาแก้ปวด ยาแก้ปวดที่บ้านก็มีก็นั่นแหละค่ะ ไม่ได้กินยาก็เพราะว่าไม่อยากให้ร่างกายมันเคยชินว่าพอเจ็บบาดเจ็บเนี่ย ก็ต้องกินยาแก้ปวดอะไรเงี้ยก็เลยไม่กินนะคะ พยายามที่จะให้เวลาในการรักษามันเองไอ้ก็ใช้ยาหม่องนะคะ เมื่อวานเย็นก็ใช้ยาหม่อง นวดเบาๆคึงเบาๆนะคะทุกคนแล้วก็นอนพักนะคะ
Ursäkta?
น้ำก็แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว อาจจะยังไม่ได้แห้งสนิทนะคะ นี่แหละที่จะไปให้น้องเจี๊ยบวันนี้นะคะ ก็จะได้ทำซุปเห็ดกินแซ่บๆนะคะทุกคน โอเค ก็นี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟัง ตอนนี้ไอก็ก้มตัวไม่ได้นะคะ ไอก้มได้ก็ประมาณนี้ อันนี้ได้อยู่ค่ะ ก็รู้สึกเจ็บนิดนึง แต่ถ้าจะก้มลงไปแบบใส่ถุงเท้าไม่ได้ เมื่อเช้าพี่ขุนใส่ถุงเท้าให้นะคะ แล้วก็ถามว่าใส่กางเกงยังไงใช่ไหม ก็เอานั่งที่โถส้วมค่ะ เอาฝาปิดชักโครกลงเสร็จแล้วก็ยกขาขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งตอนเรายกขาขึ้นมามันก็จะเจ็บใช่ไหมทุกคน แต่มันเจ็บแบบพอทนได้ เราก็ใส่เอาขาสอดเข้าไปในกางเกงในอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็แต่ตอนใส่ถุงเท้าอ่ะมันไม่ไหวจริงๆทุกคน เพราะว่าคือยกขาขึ้นมาแต่มันต้องโน้มตัวลงไปเพื่อที่จะเอาถุงเท้าใส่ที่เท้ามันไม่ได้จริงๆ มันเจ็บแบบเจ็บแบบร้องจากเลย ก็ให้พี่ขุนใส่ถุงเท้าให้แกก็ขำเนาะ ถ้าฉันมีลูกฉันจะทำยังไงเนี่ย <laughs> ใส่ถุงเท้าให้เมียยังยากเลย <laughs> เออ นั่นแหละ ขำเมื่อเช้า ทุกคน โอ้ยอยู่ดีๆก็มาเป็นแบบนี้เนาะ อายุ 50 ปีเจอทุกอย่าง ตั้งแต่ไออายุครบ 50 ปีนะ ไอเคยเป็นกระดูกซี่โครงร้าวใช่ไหมเพราะไอเป็นหวัดแล้วไอไอเยอะจนกระดูกซี่โครงร้าวนะคะ แล้วก็มารอบนี้อีกเจ็บนะคะ นี่เจ็บเจ็บมากๆ แต่ไอเป็นคนที่อดทนอะทุกคนเออ ถึงไอจะเจ็บไอก็ยังฝืนไปทำงาน ซึ่งมันไม่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ทุกคน ถ้าเจ็บก็อยู่บ้านนั่นแหละ เรามีสิทธิ์ที่จะลาป่วยอยู่แล้วนะคะ แต่กำลังคิดว่านั่นแหละ ถึงอยู่บ้านถ้านอนนอนก็เจ็บอีก นั่งก็เจ็บอีก <laughs> เดี๋ยวไอจะประคบร้อนนะคะ แต่วันนี้ไอคิดว่าไอจะไปช่วยน้องเจี๊ยบเตรียมอาหารด้วยนะคะ ก็ทำได้อยู่ทุกคน แต่คือยืนไง เรายืนแล้วเราก็ช่วยจัดโน่นทำนี่ทำได้นะคะ มันไม่ถึงกับว่าแบบไปไหนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ เราก็รู้ตัวอยู่ว่าถ้าเราเอี้ยวมาทางซ้ายมันก็จะเจ็บแป๊บๆใช่ไหมคะ เราก็พยายามไม่เอี้ยว ถ้าจะหันหน้าก็หันไปทั้งตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็รู้ว่าเราเล่นวันนี้น่าจะเล่นกับหลานไม่ได้ น่าจะอุ้มหลานไม่ได้อะค่ะทุกคน <laughs> ปกติไปหาทีไรนี่ก็จะเล่นงุ้งงิ่งกันกับโนวักอะเออ พาเขาเดินเขาหัดยืนหัดเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็จับแขนเขาแล้วก็เดิน แต่วันนี้ถ้าจะไม่ได้อุ้มนะคะ เอาล่ะทุกคนก็เล่าพอสังเขปเนาะ <laughs> มีเรื่องมาเมาส์มอย เห็ดเราก็ประมาณนี้แหละปิดไฟก่อน ไอ้ว่าจะเอาไม่เอาแห้งมากเอาประมาณนี้แหละอู้สวยสวยสวย แต่ว่ามันถ้าจะทำซุปหน่อไม้ซุปเห็ดอะมันต้องต้มใส่น้ำยะนาง คือเป็นสูตรของคนอีสานตอนบนนะคะทุกคนเขาจะเอาน้ำยะนางใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ต้มลงไปกับหน่อไม้หรือกับเห็ดอะไรเงี้ยค่ะ ต้มให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำจริง ๆ ก่อนที่เราจะเอามาปรุงนะคะ อุ้ยน้ำลายไหลข้าวเหนียวต้องหมดกระติบแน่ๆเลย <laughs> ทุกคนคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้เปลี่ยนสีเล็บแล้วนะ